กล้วย
오!
อาหารกล้วย
กล้วย
ซาลาเปา
우와! 오!
ขอน้ำหน่อยน้ำ นมกล้วย ถังดับเพลิงกล้วย
아! 오!
เธอด้วยอา
กล้วย
นิกแอลนิป
우와!
1 2 3
ดื่มทางจมูก
คุฮาคุโตะปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ
ปักกระเป๋ากะยิ่งฉุบ
เธอเลือกกันไกลตลอดเลย ลงโทษจุดใหญ่
띠리리리리.
กล้วยโคฮาคุโตะ
우와!
อร่อยจริงๆเลยเค้กกล้วยช็อกโกแลต
ปักกระเป๋ากะยิ่งฉุบ
ปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ yes ฉันก่อน
อีกนิดเดียว ไม่นะ
มินิ banana cake banana cake อันใหญ่
รีบๆกินเร็วเข้า
เริ่มได้ ลงโทษอีกละ กระสวยดีนะ
เมรอนนะ
เมโรนะ พร้อมแล้วเริ่มได้ ลงโทษอีกแล้ว เยลลี่กล้วย
오! 오!
ทาดา เยลลี่
โยนและกิน1 2 3ลงโทษอีกแล้ว
มาร์ชเมลโล่
มาร์ชเมลโล่ กล้วยช็อกโกแลตเครป
오!
บ๊ายบาย
음!